เขาเป็นคนที่มีเพลงดังประจำตัวอยู่เยอะมากชนิดที่ขึ้นมาคนร้องตามได้หมดนะ
ครับ
แต่กว่าจะแต่ละเพลงโผล่มาแล้วดังขนาดนั้นแต่ละเพลงมีประวัติทั้งนั้นเลย
อ่าฮะ เพลงแรกก็คือไม่มีตรงกลางครับ
อือหือ
ตอนนั้นเหมือนว่าคุณฟองเบียร์เขาจะทำเป็นโปรเจกต์พิเศษเพราะตอนนั้นคุณฟองเบียร์ทำงานเบื้องหลังให้กับโปเตโต้จะมาตั้งค่าย V Record
อือหือ
ตอนนั้นอยู่ในแกรมมี่เนี่ยแหละครับก็เฮ้ยพี่เอเอาไปร้องแล้วกันแต่งเพลงให้
อืม
ลองดูเผื่อๆแล้ววันนั้นที่เขาไปเสนอเพลงอัลบั้มใหม่ของโปเตโต้
อืม
ครับแล้วซึ่งในซีดีที่ไลฟ์อยู่อะโปรดิวเซอร์เป็นคนเดียวกับที่ทำให้ผมก็คือห่างโปเตโต้
อืม
อ๋อ
ใช่ก็เลยไปเปิดเปิดเพลง
คือ write ซีดีแล้วอยู่ในในแผ่น
ใน
ในแผ่น
เดียวกัน
แล้วก็อยู่ในที่
เดียวกัน
อ่า
ประชุมก็จะเปิดเพลงให้ที่ประชุม
ใช่
เพลงฟองเบียร์
ฟังว่านี่แหละเพลงใหม่
จะเปิดเพลงโปเตโต้จะเปิดเพลงโปเตโต้ให้ให้อากูฟัง
โปเตโต้
แล้วเพลงที่ขึ้นมาคือ
ใครจะเพลง
<laughs> เป็นเพลงที่
มันกลายเป็นเพลงเรา
เป็นเพลงลาว
ใช่ใช่ฮะ
ก็คือเป็นเสียงเราขึ้นมา
อ๋อ
ใช่ครับอยู่ในณเวลานั้นเขายังบอกเลยว่าอยู่ดีๆเปิดเพลงผิดทำไมวะ
เออ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยจะคุยงาน
อ่ะแล้วเกิดอะไรขึ้นจากการเปิดเพลงผิด
ก็อยู่ดีๆอากูก็เลยบอกว่าเอ๊ะใครอะเอามันมาทำดิ
อ่ะมันก็เลยมันก็เลยเกิดตรงนั้นอากูก็เลยให้เรามาทำเพลงเพลงนี้เลย
เออ ได้ออกเป็นเพลง
ใช่
ก็เลยเป็นซิงเกิล
ก็กลายเป็นดังตู้มขึ้นมาเลย
ใช่ครับ
แล้วปล่อยออกมาปุ๊บมันก็เป็นเพลงที่แบบในฐานะคนเปิดอ่ะ
นะฮะ
มันจะมีบางเพลงนะที่เรารู้เลยว่ามันเข้าหูเลยตั้งแต่ครั้งแรก
อืมอืม
อืม
อืม
ตอนนั้นในในจังหวะนั้นนะตอนนั้นเลเก้รุ่งเรืองฮะจะมีอยู่ช่วงหนึ่งเลเก้รุ่งเรืองแล้วคนแบบไม่ฟังเพลง
อืม
easy listening เลย
อืมอืม
นะอยู่ดีๆก็ easy listening โผล่มาคนเดียวเลยครับ
อืม
เออแล้วต่อมาก็เป็นเพลงจากนี้ไปจนนิรันดร์
อืม
ซึ่งก็ดังมากอีกอ่ะ
จริงๆแล้วเป็นเพลงของพี่โดมไป
อืม
เป็นโดปกรณ์ลำเหรอ
ใช่
แล้วทำไมมัน
ร้องในประกอบละครฮะ
อ่าฮะ
เออ
อ๋อแล้ว
ใช่อยู่ดีๆมันไม่เข้ากับละครก็เลยเอามาให้ผมร้องใช่
แล้วก็ดังๆอีก
ก็ทันดังอีก
ไม่พี่เอแล้วพี่เอเคยแบบขัดเขินใจไหมเพราะว่าเราเป็นชาวร็อกอะแล้วอยู่ดีๆเราต้องแบบเฮ้ยเพลงนี้เลยเหรอแบบ
อ่า เรา
เพลงแบบอุ่นม
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ากๆเลยอ่ะเออ
เออ
แล้วเหมือนว่าเราเรามีอีกร่างหนึ่งที่เวลาเราฟังเพลงดังๆแล้วอะ
อืม
เราต้องฟังเพลงที่มันสบายสบายนิดนึงอย่างที่ฟังเพลงร็อกเสร็จปุ๊บหา
เออ
easy listening ล้างหูอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็ทำพอทำได้ใน
อืมอืม
แล้ว
อืม
ระดับนึง
ทันทีพอพอมาเป็นเพลงที่สองจากนี้ไปใช่ไหมจากนี้ไปจนนิรันดร์ดังอีกปุ๊บเราเฮ้ยสองเพลงนะเว้ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะเว้ย
จากนี้ไปจนนิรันดร์ครับ อ่าแล้วเขาอากูก็เลยอนุญาตให้ทำอัลบั้ม
อืม
อ่าซึ่งในอัลบั้มก็มีเพลงดังเยอะมากเช่น
ใช่ ใจกลางความรู้สึกด
เนี่ยเป็น
ี
ระหว่างเราสองคน
อะไรกับตรงกลาง
ๆใช่
อุ้ยมีเพลงเยอะมาก
ใช่มัน
ตั้งใ
อ่ะ
จะเป็นอะไรที่ระหว่างระหว่างตรงกลางตรงกลาง
จ
อืมอืมอืม
ตลอดอะไรอย่างงี้
ใช่ฮะ
ตั้งใจก็ดังมาก
แต่ใจกลางนี่ฮาครับ
เออ
ทำไมอีกอ่ะ
จริงๆเป็นเพลงประกอบโฆษณาแล้วโฆษณาเขาไม่เอา
ไม่เอาอีกแล้ว
ใช่
แล้วเขาก็เลยส่งมาให้เราร้อง
ก็เลยส่งมาให้เราลองอะ
อุ้ยตอนนี้โฆษณาเสียดายเลยเนาะ
แล้วก็ดังอีกเออจริง
เออเป็นเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะฟลุกตลอดแล้วก็ดังตลอด
ฟลุก ใช่ฮะ
เพราะฉะนั้นในความจังหวะนรกมันก็มีจังหวะที่แบบโชคดีของคุณอยู่นะเพราะคุณได้เพลงเหล่านี้เป็นเพลงแบบ
อืม
แต่
เป็นอาวุธประจำตัว
แต่กว่าจะโชคดีอะพี่คือเราอยู่ในวงการคนอื่นเขาดังกันประมาณยี่สิบ สิบกว่าใช่ไหมฮะผมมาดังตอนสามสิบห้า
อือ แต่ก็ยังดีกว่าไม่หายไปเลยนะแล้ว
อืม
ใช่
จบไปเลย
แต่มันทำงานยากไงพี่
อืม
อืม
ถ้าเรายังเด็กๆหน่อยแล้วยังทำงานแล้วยังยังสู้อ่ะ
อืม
เอออดนอนเท่าไหร่ก็ยังสู้แต่นี่โหสามสิบสี่สิบแล้วอะ
อืม
ทำไมตอนนี้ไม่สู้แล้วเหรอ
เลี้ยงลูกสามคนนะพี่ เลี้ยงลูกสามคนไงแล้วก็ทำงานด้วยมันก็เหนื่อยนิดนึง
อืม
ที่ต้มยำอมรินทร์